นี่เป็นเหรียญต่างประเทศอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของจอร์แดน มองอ่านเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมเปลี่ยนแว่น ปีนี้คือปี ปีหนึ่งเก้าหกสี่นะครับ เหรียญนี้เก่ามากเลยทีเดียว นะครับ เหรียญห้าสิบนะครับ เรียกว่าห้าสิบเลยห้าสิบฟิลเลย ถ้าอ่านออกเสียงผิดขอประทานอภัยนะครับ The Hashem Kingdom of Jordan ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ปีหนึ่งเก้าหกสี่ หกสี่นะครับ กลางเหรียญนี่สึกสึกไปเยอะเลย นะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ มีตาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะครับ ใส่มงกุฎสวมมงกุฎ นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือ รอบนะครับ เกือบรอบอ่ะเกือบรอบวงนะครับ ใช้เป็นหนังสืออาหรับ ขอบเหรียญเป็นเฟืองครับ